พัฒนาการของมินิพาราไดม์กับระบบราชการนะครับ วิชารัฐประศาสนศาสตร์นั้น เป็นวิชาที่มีขอบเขตกว้างขวาง โดยตลอดระยะเวลากว่าร้อยปีที่ผ่านมานั้น ได้มีการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของพาราไดม์ทางรัฐประศาสนศาสตร์ หรือทางบริหารรัฐกิจ ขึ้นมา มากมายนะครับ ซึ่งในที่นี้ลุงก็จะขอกล่าวเฉพาะ พัฒนาการของ มินิพาราไดม์ที่มาเกี่ยวข้องกับระบบราชการ ที่พอจะนำมาเป็นแนวทางใช้ในการแก้ปัญหาของระบบราชการในปัจจุบันนี้หรือในยุคนี้ ได้ดังนี้นะครับ ลุงได้แบ่งออกเป็นมินิพาราไดม์ทั้งหมดนะครับ จะแบ่งออกเป็น หกพาราไดม์ด้วยกัน ลองมาดูกันนะครับ มินิพาราไดม์ที่หนึ่งนั้นเป็นมินิพาราไดม์ที่เกี่ยวกับการบริหาร เป็นมินิพาราไดม์แรกเริ่มเลยที่เสนอโดยวูดโรว์วิลสัน เป็นมินิพาราไดม์ที่เสนอแนะว่าการศึกษานั้นเป็นเรื่องของการบริหาร สามารถแยกการศึกษา หรือแยกเรื่องของการบริหารออกจากการเมืองได้ เพราะว่าการเมืองนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการกำหนดนโยบายและกฎหมาย ส่วนการบริหารจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการนำนโยบายและกฎหมายไปปฏิบัติให้บรรลุผลให้สำเร็จ ด้วยความเที่ยงธรรมและต้องมีประสิทธิภาพ ฉะนั้นการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจึงเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็น ที่ทุกประเทศต้องมีระบบราชการที่มีประสิทธิภาพ โดยวิลสันนะครับเชื่อว่าการศึกษาวิชาที่ว่าด้วยเรื่องของการบริหาร จะสามารถสร้างหลักการ ที่เอาไปสามารถปรับใช้ได้ในทุกรัฐหรือในทุกประเทศ การศึกษาหลักการบริหารทั่วไปนี้ในระยะเริ่มแรก มีความเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ เพราะทุกสังคมนั้นจะประกอบไปด้วยระบบการปกครอง ที่มีศูนย์กลางแห่งอำนาจสูงสุด ซึ่งจะต้องรับผิดชอบต่อการใช้อำนาจหน้าที่ โดยรัฐธรรมนูญ จะต้องกำหนดโครงสร้างทางการเมือง และ ต้องกำหนดส่วนประกอบของศูนย์กลางแห่งอำนาจหน้าที่ ส่วนการเมืองนั้นจะเป็นเรื่องของ การกำหนดหน้าที่ของการบริหาร ดังนั้นการบริหาร จึงอยู่นอกขอบข่ายของการเมืองนั่นเอง รัฐบาลที่ทันสมัยจะมีระบบการบริหารที่มีโครงสร้างและหน้าที่คล้ายคลึงกัน คือการบริหารที่มีประสิทธิภาพนั้นจะต้องประกอบไปด้วยการจัดลำดับ ชั้นหรือลำดับขั้นของข้าราชการ ตามความสามารถพิเศษ เพื่อให้เสียค่าใช้จ่ายและแรงงานนั้นน้อยที่สุด แต่ได้รับผลตอบแทนมากที่สุด การบริหารที่ดีจึงจำเป็นสำหรับอารยธรรมและสวัสดิการของมนุษย์นั่นเอง พาราไดม์ที่สอง เป็นมินิพาราไดม์ที่เกี่ยวกับระบบราชการโดยตรง เป็นพาราไดม์ที่เสนอโดยแม็กซ์เวเบอร์ โดยมีแนวคิดว่า องค์การแบบราชการนั้นมีวิธีการจัดการหรือจัดองค์การที่มีประสิทธิภาพมากกว่าวิธีการอื่นๆ การจัดองค์การแบบราชการจะมีวิธีการจัดการเรื่องอำนาจหน้าที่และความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลในสังคม ที่ดีที่สุด เพราะว่าเป็นการบริหารงานที่มีเหตุผล มีระเบียบแบบแผนที่แน่ชัด สามารถทำงานได้อย่างถูกต้องต่อเนื่องและรวดเร็ว ข้าราชการจะมีลำดับชั้นของการบังคับบัญชาอย่างแน่นอน มีความสามัคคีภายในองค์การ มีความรู้ความสามารถ มีทักษะประสบการณ์ในหน้าที่ มีความชำนาญงาน และข้าราชการนั้นยังเป็นอาชีพที่มีความมั่นคงมากที่สุดอีกด้วย เวเบอร์ได้เสนอแนวความคิดเกี่ยวกับระบบราชการ เป็นลำดับขั้นโดยพิจารณาจาก ความสัมพันธ์ของอำนาจหน้าที่และการบริหาร คือในทุกสังคมการใช้อำนาจหน้าที่ของผู้นำทางการเมือง ต่อประชาชน จำเป็นต้องอาศัยการบริหารเป็นตัวเชื่อมระหว่างผู้นำทางการเมืองกับประชาชน รูปแบบการใช้อำนาจหน้าที่ จะมีระบบการบริหารรูปแบบหนึ่งที่เหมาะสมมารองรับ ทำให้การใช้อำนาจหน้าที่เป็นไปอย่างสมบูรณ์ โดยเขาได้แบ่งออกเป็นการบริหารแบบสามรูปแบบด้วยกันคือ หนึ่ง การบริหารแบบผู้นำบารมี ผู้นำทางการเมืองจะใช้อำนาจหน้าที่อันเกิดจากบารมีของตนเอง ซึ่งเป็นบุคลิกลักษณะพิเศษ และมีผู้จงรักภักดีเป็นผู้บริหารเชื่อมโยงกับประชาชน รูปแบบที่สองคือการบริหารแบบประเพณี ผู้นำทางการเมืองจะได้รับอำนาจหน้าที่ตามประเพณีของการสืบทอดอำนาจทางการเมือง การใช้อำนาจหน้าที่จะใช้อยู่ภายใต้กรอบของประเพณี และรูปแบบสุดท้ายที่เวเบอร์ได้นำเสนอไว้คือการบริหารแบบนิตินัย ผู้นำทางการเมืองจะดำรงตำแหน่งอย่างชอบธรรมตามอำนาจของกฎหมาย มีอำนาจหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนด การใช้อำนาจหน้าที่ต่อประชาชนจะอาศัยรูปแบบการบริหารที่เรียกว่าบูโรครซีนั่นเอง กล่าวโดยสรุป รูปแบบการบริหารแบบราชการนั้นจะเป็นระบบการบริหารที่เน้นเรื่องการปฏิบัติตามหลักกฎหมายเป็นสำคัญ ประเด็นสำคัญที่ทำให้อาชีพของราชการหรืออาชีพของข้าราชการแตกต่างไปจากอาชีพอื่นๆก็คือในเรื่องความมั่นคงของอาชีพนั่นเอง มินิพาราไดม์ที่สามนะครับเป็นมินิพาราไดม์ที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การจัดการนำเสนอโดยเฟรดริก เทเลอร์ เขาได้นำเสนอหลักการของวิทยาศาสตร์การจัดการไว้อย่างน่าสนใจว่ากฎระเบียบต่างๆในการจัดองค์การที่มีความสมบูรณ์สามารถนำไปใช้กับทุกกิจกรรมทางสังคมได้เพราะกฎเกณฑ์เหล่านี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยอาศัยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งหลักการวิทยาศาสตร์การจัดการของเทเลอร์มีด้วยกันสี่ประการคือ หนึ่ง สร้างหลักการที่เป็นวิทยาศาสตร์ทุกขั้นตอนของการทำงาน สอง คัดเลือกคนงานให้เหมาะสมกับงานตามกฎเกณฑ์ของวิทยาศาสตร์ สาม พัฒนาคนงานให้ทำงานอย่างถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์การจัดการ และ สี่ การสร้างบรรยากาศการร่วมมือการทำงานอย่างฉันมิตร ความน่าสนใจของวิทยาศาสตร์การจัดการของเทเลอร์นั้นจะอยู่ตรงที่ว่าหลักการจัดการองค์การที่ดีที่สุดต้องอาศัยหลักการของวิทยาศาสตร์การจัดการ ขั้นตอนการทำงานแต่ละขั้นตอนจะมีวิธีการทำงานที่ดีที่สุด ความเป็นสากลของวิทยาศาสตร์การจัดการอยู่ที่ว่า หลักการเดียวกันสามารถนำไปใช้ในขั้นตอนหนึ่ง หรืองานที่มีอยู่เหมือนกันในลักษณะเดียวกันได้ทั่วทุกมุมโลกนั่นเอง มินิพาราไดม์ที่สี่ คือมินิพาราไดม์ที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การบริหาร นักวิชาการทางรัฐประศาสนศาสตร์นั้นมีความเชื่อกันว่าหลักการบริหารเชิงวิทยาศาสตร์ที่มีลักษณะเป็นสากลนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปได้เกิดขึ้นได้ เพราะการค้นหาหลักการบริหารเชิงวิทยาศาสตร์อย่างต่อเนื่องจะต้องถูกค้นพบหลักการบริหารและเป็นหลักทั่วไปได้อย่างแน่นอน ซึ่งจะสามารถนำหลักการบริหารทั่วไปเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ซึ่งนักวิชาการคือเฮนรี่ฟาโย ได้สรุปหลักวิทยาศาสตร์ของการบริหารไว้ สิบสี่ ขั้นตอนด้วยกันคือ หนึ่ง การแบ่งงานกันทำ สอง อำนาจโดยชอบธรรม สาม ระเบียบวินัย สี่ เอกภาพของสายการบังคับบัญชา ห้า เอกภาพของคำสั่ง หก หลักผลประโยชน์ส่วนรวม เจ็ด การให้รางวัลตอบแทน แปด การรวมอำนาจ เก้า ลำดับขั้นของสายการบังคับบัญชา สิบ คำสั่ง สิบเอ็ด ความเสมอภาค สิบสอง ความมั่นคงของบุคลากร สิบสาม ความคิดริเริ่ม สิบสี่ ความสัมพันธ์ภายในองค์การ ยังมีกุลิกและเออร์วิกอีกสองคนนะครับ ได้เสนอหลักการเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ของการบริหารไว้ว่า เมื่อสังคมขยายตัวออกไป การแบ่งงานกันทำตามความสามารถของแต่ละบุคคลนั้นจะสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้น จนเกิดความจำเป็นที่จะต้องศึกษาหารูปแบบของการจัดการองค์การที่จะสามารถประสานงาน ระหว่างหน่วยงานเหล่านี้ที่มีอยู่มากมายให้ร่วมมือกันทำอย่างมีประสิทธิภาพ ประหยัดเวลาและแรงงานให้มากที่สุด เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของการทำงาน มินิพาราไดม์ที่ห้า มินิพาราไดม์เกี่ยวกับพฤติกรรมการบริหาร การศึกษาพฤติกรรมการบริหารของข้าราชการ มีการทำวิจัยมาอย่างต่อเนื่อง เมื่อสาขาพฤติกรรมศาสตร์เริ่มมีความสำคัญต่อวงการสังคมศาสตร์ นักรัฐประศาสนศาสตร์จึงได้มีการศึกษาพฤติกรรมของข้าราชการในการบริหารงานทั้งด้านจิตใจและร่างกาย ทางด้านจิตใจนั้นได้มีการศึกษาค่านิยมของระบบราชการว่ามีลักษณะพิเศษอย่างไร จึงจะเอื้อต่อการปฏิบัติราชการได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยเฉพาะในระบบการเมืองแบบประชาธิปไตย ที่นักการเมืองเป็นผู้กำหนดนโยบาย และข้าราชการต้องเป็นผู้ปฏิบัติตามนโยบาย ดังนั้นข้าราชการเองก็ต้องมีค่านิยมทางการบริหารที่สอดคล้องกับค่านิยมทางการเมือง มินิพาราไดม์สุดท้ายคือมินิพาราไดม์ที่หก มินิพาราไดม์เกี่ยวกับการบริหารการพัฒนา นับตั้งแต่รัฐบาลอเมริกัน ได้มีการจัดทำโครงการพัฒนาหุบเขาเทนเนสซี โดยมีการบริหารงานแบบภายนอก หรือ external administration ที่มุ่งเน้นการติดต่อกับหน่วยงานภายนอก ให้มาสนับสนุนโครงการพัฒนาของหน่วยงานนั้น จนได้รับความสำเร็จเป็นอย่างมาก การบริหารงานแบบภายนอกนี้จึงได้รับการศึกษาได้รับความสนใจเรื่อยมา จนกระทั่งในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ไวเนอร์ได้ศึกษา การบริหารงานแบบนี้ และได้เรียกว่าการบริหารการพัฒนา หลังจากนั้นศัพท์ใหม่คำนี้ก็ได้ใช้กันอย่างแพร่หลาย กลายเป็นมินิพาราไดม์ที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก จนในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ การบริหารการพัฒนาได้มุ่งเน้นการสร้างสมรรถนะทางการบริหาร เพื่อให้องค์การสามารถส่งมอบสินค้าและบริการแก่ประชาชนได้ เน้นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างประหยัด ไม่สิ้นเปลือง และต้องมีประสิทธิภาพ โดยไม่ก่อให้เกิดมลพิษและความเสื่อมโทรม เน้นการพัฒนาประเทศร่วมกันระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน โดยส่งเสริมการประกอบการแบบเสรี และสนับสนุนการบริหารแบบประชาธิปไตย และเน้นการเมืองของการปฏิบัติตามนโยบายพัฒนา โดยใช้ระเบียบกฎเกณฑ์ทางการบริหารร่วมกันกับการต่อรองทางการเมือง การบริหารการพัฒนานั้นมีจุดเน้นที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ การบริหารการพัฒนา ได้มุ่งเน้นการพัฒนาเกี่ยวกับเศรษฐกิจ เพื่อเสริมสร้างระบอบประชาธิปไตยและต่อต้านภัยคุกคามจากระบบคอมมิวนิสต์ ในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ การบริหารการพัฒนาจะมุ่งเน้นความสนใจไปที่ความเสมอภาคทางสังคม การกระจายอำนาจ การใช้ทรัพยากรในท้องถิ่น และการมีส่วนร่วมทางการเมืองท้องถิ่นของชาวชนบท ในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ การบริหารการพัฒนาได้เน้นการสร้างสมรรถนะทางการบริหาร หรือการพัฒนาทางการบริหาร โดยการจัดเตรียม เปลี่ยนแปลง ปรับปรุง หรือปฏิรูปโครงสร้าง กระบวนการ และพฤติกรรมทางการบริหาร ให้มีสมรรถนะ หรือความสามารถที่จะรองรับนโยบาย แผน แผนงาน โครงการ หรือกิจกรรมสำหรับการพัฒนาประเทศ ในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ การบริหารการพัฒนา ได้เน้นการบริหารเพื่อการพัฒนา โดยการนำสมรรถนะหรือความสามารถที่มีอยู่ในระบบการบริหาร มาปฏิรูปตามนโยบาย แผน แผนงาน โครงการ หรือกิจกรรมการพัฒนา เพื่อก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลง ตามที่ได้มีการวางแผนไว้ล่วงหน้า และในปัจจุบันนี้ นักวิชาการทางการบริหาร และรัฐประศาสนศาสตร์ ต่างก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าการพัฒนาประเทศ จะต้องอาศัยการบริหารการพัฒนาในเบื้องต้น และต้องมีการพัฒนาการบริหาร โดยการปรับปรุง เปลี่ยนแปลง โครงสร้าง กระบวนการ และพฤติกรรม การบริหารงานภายในองค์การราชการ ให้มีสมรรถนะสูง จนสามารถตอบสนองภารกิจของการบริหารเพื่อพัฒนา และเมื่อองค์การราชการมีสมรรถนะในการบริหาร รัฐบาลย่อมสามารถบริหารโครงการพัฒนาต่างๆ ได้ทั้งทางเศรษฐกิจ สังคม การเมือง รวมทั้งโครงการพัฒนาชุมชนเมือง ชนบท รัฐวิสาหกิจ ความช่วยเหลือจากต่างประเทศ อุตสาหกรรม เกษตรกรรม การศึกษา ประชากร สาธารณสุข และอื่นๆ โดยหลักการสำคัญทางการบริหารการพัฒนาจะอยู่ตรงที่ว่า ระบบราชการสามารถเปลี่ยนแปลงนโยบาย การพัฒนาออกมาเป็นแผนกลยุทธ์ แผนงาน โครงการ และกิจกรรมการพัฒนาที่มีความเป็นไปได้ในทางปฏิบัติ และในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปได้หรือไม่นั่นเอง โดยสรุปแล้วพัฒนาการของมินิพาราไดม์ที่เกี่ยวกับระบบราชการ มีลักษณะของการพัฒนาตามความเจริญเติบโตขององค์การราชการ จนยากที่จะกล่าวได้ว่า การใช้เพียงมินิพาราไดม์เดียวในการปรับปรุงระบบราชการ จะประสบความสำเร็จได้ ยิ่งในปัจจุบันได้มีการนิยมใช้พาราไดม์หรือมินิพาราไดม์หลายๆ พาราไดม์มาศึกษาระบบราชการโดยแบ่งออกเป็นส่วนๆ แล้วทำการเสนอแนะแนวทางปรับปรุงระบบราชการอย่างเป็นส่วนย่อย เพื่อก่อให้เกิดผลดี คือเราจะได้ไม่ต้องมารอการปฏิรูประบบราชการพร้อมกันทั้งระบบ หน่วยราชการใดสามารถปฏิรูปก่อนก็สามารถทำได้เลย เพื่อทำให้ระบบราชการนั้นมีความทันสมัยมากขึ้นเป็นอันมาก ทั้งหมดนี้คือ คลิปเกี่ยวกับมินิพาราไดม์กับระบบราชการที่ประเทศไทยหรือนานาประเทศได้นิยมใช้กันนะครับ สังเกตได้ว่าศาสตร์ในยุคปัจจุบันหรือในอนาคตนั้น ไม่ว่าศาสตร์ในด้านการบริหาร การเมือง การทำงานต่างๆ จะไม่มีศาสตร์หรือไม่มีสาขาใดที่ใช้เพียงลำพัง จะต้องใช้หลากหลายมีการผสมผสานซึ่งกันและกันนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดการพัฒนาไปได้อย่างเต็มที่มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่จากลุงเล่าเรื่อง YouTube นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันนะครับ แล้วเราพบกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีครับ